สอลงเวทีแล้วค่ะ มา แฟนคลับมารอถ่ายรูป ข้างล่างเวที คุณผัวก็มายืนผัวมายืนถ่ายย่านเมียเมื่อย เมืองเบื้องหน้าผัวเราพี่น้อง เบื้องหน้าผัวเรา เออมานั่งเฝ้าเลยนั่น ผัวมานั่งเฝ้าเลยพี่น้อง มานั่งเฝ้าเมียย่านเมียเมื่อย เออ ย่านเมียเมื่อยก็เลยย่านแบบว่าเขาเจ้ามาเข้าแถวอ่าบอกแม่นมอาจว่า ดูแลดีๆเด้อให้เขาเจ้าเข้าแถวเขาหยังทายอ่าจังบ่ได้เสียเวลาเข้าแถวก็ได้แม่เด้อพ่อเด้อเข้าแถว เข้าแถวจ้าแม่เข้าแถว จ้า แม่นมอาจเพิ่นสิทายให้จ้าแม่ อันนี้คุณแม่เจ้าภาพนะคะ ทีมคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพ ถ่ายรูปกับซอ แม่ จ้าจ้าแม่มาเข้าแถวฟังพี่เด้อแม่เด้อ มันจังเป็นระเบียบเรียบร้อยเขาจังแล้วไว้ เอ็นดูความน่ารักของบอส มานอนเอามานั่งเฝ้า มานั่งเฝ้าเมียถ่ายรูป กับแฟนคลับโอ้ยแม่ ลงเวทีมาแล้วก็จะประมาณนี้แหละค่ะทุกคน เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องนะคะ แฟนคลับแฟนเพลง ฝากพี่น้องคนไลค์ก็แชร์สาวจากกี้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ